วันนี้จะมาชวนทำต้มไข่ปลาตะเพียน พร้อมเคล็ดลับ ต้มไข่ปลายังไงไม่ให้คาว รสชาติแซ่บซี้ดหอมใบกะเพรา วัตถุดิบหลักๆมีประมาณนี้นะคะ ถ้าเพื่อนๆไม่ทันสามารถแคปหน้าจอหรือว่าดูย้อนหลังได้ค่ะ ขั้นตอนแรกเราจะทำความสะอาดไข่ปลาตะเพียนนะคะ ใส่เกลือลงไปสักเล็กน้อย จากนั้นก็คลุกเคล้าเบาๆ ใส่น้ำแล้วก็ล้างเบาๆค่ะ เดี๋ยวไข่ปลาตะเพียนเขาจะเละค่ะ ล้างไปประมาณสัก 2-3 น้ำนะคะ จนน้ำใสให้ได้ประมาณนี้ค่ะ แล้วก็พักขึ้นสะเด็ดน้ำพักไว้ก่อน ถัดมาเรามาหั่นต้นหอม หั่นให้ได้ประมาณ 1 ข้อนิ้วประมาณนี้นะคะ ไม่เล็กไม่ใหญ่มากค่ะ ตามด้วยผักชีเช่นกันค่ะ ต้นหอมกับผักชีเดี๋ยวเราจะเอาไว้โรยหน้านะคะ แล้วก็ตามด้วยผักชีใบเลื่อย ผักชีใบเลื่อยเราก็จะหั่นประมาณสัก 2 ข้อนิ้ว แล้วก็ตามด้วยใบกะเพราค่ะ เราจะเด็ดเอาเฉพาะใบ ถัดมาเราจะใส่มะเขือเทศไปด้วยค่ะ หั่นมะเขือเทศประมาณ 2-3 ลูกนะคะ หั่นเป็นซีกๆแบบนี้ค่ะ ถัดมานะคะเราจะนำกระเทียมแล้วก็หอมแดงแล้วก็พริกแห้ง เราจะนำมาคั่วไฟด้วยไฟอ่อน ค่อยๆคั่วจนมีสีเหลืองสุกให้ได้หน้าตาประมาณนี้เลยค่ะ พอเราคั่วพริกหอมแดงแล้วก็กระเทียมเสร็จแล้วนะคะ เราจะนำมาตำค่ะ เราจะตำไม่ต้องละเอียดมากนะคะ ตำพอหยาบๆค่ะ การที่เรานำหอมแดงแล้วก็พริกนะคะ ไปคั่วนะคะ จะช่วยให้ดับกลิ่นคาวของไข่ปลาได้ค่ะ แล้วยังช่วยเพิ่มรสชาติความแซ่บซี้ดให้น้ำต้มไข่ปลาของเราด้วยค่ะ พอตำเสร็จแล้วนะคะ เราจะตักขึ้นพักไว้ก่อนค่ะ ถัดมาเราจะมาตั้งหม้อ ใส่ข่าตะไคร้ใบมะกรูด แล้วก็ตามด้วยน้ำเปล่าลงไปค่ะ จากนั้นเราจะปรุงรสโดยการใส่เกลือ ผงปรุงรส น้ำปลา ผงนัว ตามด้วยมะเขือเทศ แล้วเราก็ต้มน้ำให้เดือดพล่านแบบนี้เลยนะคะ จากนั้นก็นำไข่ปลาลงไปต้มค่ะ ในขณะที่ต้มไข่ปลานะคะ เราไม่ต้องใช้ทัพพีหรือว่าช้อนคนนะคะ เพราะว่าไข่ปลาของเราจะได้ไม่คาวค่ะ ต้มไปจนไข่ปลาของเราสุกเลยนะคะ พอสุกแล้วนะคะ แล้วก็ชิมแล้วก็ปรุงรสชาติตามที่เราชอบได้เลยค่ะ จากนั้นเราก็จะใส่พริกที่เราตำไว้ลงไป ตามด้วยผักชีใบเลื่อยต้นหอมใบกะเพรา จากนั้นเราก็คนให้ผักสลด แล้วก็พร้อมเสิร์ฟได้เลยค่ะ และเราก็จะได้ต้มไข่ปลาตะเพียนหน้าตาน่าทานแบบนี้เลยค่ะ ตอนซื้อไข่ปลามาดูเหมือนมันเล็กน้อยมากเลยค่ะ แต่พอต้มแล้วไข่ปลานี่ฟูเต็มหม้อเลยค่ะ แถมพวงไข่ใหญ่มากๆเลยค่ะ ตอนตักใส่ถ้วยนะคะ กลิ่นหอมของใบกะเพราหอมมากเลยค่ะ จากนั้นนะคะเราจะบีบมะนาวใส่เพื่อเพิ่มความหอมอีกด้วยค่ะ แล้วก็ใส่พริกขี้หนูเพื่อเพิ่มสีสันแล้วก็เพิ่มความแซ่บซี้ดไปด้วยค่ะ จะทานกินกับข้าวหรือว่าทานเป็นกับแกล้มก็อร่อยแซ่บเหมือนกันค่ะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจอยากลองทำดูนะคะ สามารถเอาวิธีการนี้ไปทำดูได้ค่ะ รับรองว่าอร่อยแล้วก็แซ่บมากเลยค่ะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมและพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ